สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KKP Focus นะคะ รู้ลึกรู้ทันการลงทุนโดยกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra ค่ะ เช่นเคยเราสองคนนะคะ
ครับ
ดรออสซินกับดิฉันเจี๊ยบอรดาค่ะ เราได้พูดคุยกันมาหลากหลายประเด็นแล้วนะคะ แต่ว่าคำถามที่ค้างคาใจคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นนักลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยก็คือว่าทำไมหุ้นไทยไม่ไปไหนเลย
ใช่จริงๆถ้ามองดูภาพสั้นๆนี่เหมือนกับว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบ
ค่ะ
1,500 ถึง 1,600 นะครับแต่ถ้ามองไกลกว่านั้นหน่อยตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ปี 2555 นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย5ปีแล้วหุ้นไทยวิ่งอยู่ในกรอบระดับ 1,200 ถึง 1,600 วิ่งอยู่แค่นี้แต่ว่าไม่ได้ไปไหนเลยไม่สามารถทะลุ
ค่ะ
1,600 ได้เลยครับ
มันสาเหตุมาจากอะไรคะดรคะ
ถ้ามองภาพใหญ่เนี่ยจริงๆมองได้เป็น2สาเหตุคือปัจจัยเชิงโครงสร้างระดับโลกเองรวมไปถึงปัจจัยของไทยด้วยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบตรงนี้คุณผู้ชมคะวันนี้เราสองคนไม่มาตอบค่ะ แต่ว่าจะเป็นกูรูนะคะมาตอบกัน แล้วก็จริงๆแล้วคำตอบนี้ลูกค้าภัทรน่าจะได้ไปแล้ว
ครับ
เมื่อไม่นานมานี้เราได้มีการจัดงานสัมมนาที่น่าสนใจนะคะ ก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจและกลยุทธ์การจัดสรรเงินลงทุนครึ่งปีหลัง 2560 ค่ะ
ครับและในงานนี้คุณธีรพงศ์วชิรพงศ์นะครับซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์บล.ภัทรจำกัดมหาชนท่านจะมาตอบคำถามนี้ได้อย่างเคลียร์ที่สุดติดตามชมช่วงหน้าครับ